สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาที่
สวัสดีครับ
อันนี้
คาเฟ่ขายของที่คาเฟ่
For You Cafe นะคะ
ซอยอยู่คาเฟ่นะครับ
วันนี้น้องน้องๆก็จะมาขายของกันนะครับ จะพาเด็กๆมาขายของนะครับ อันนี้เป็นตลาดนัดเด็กครับ
ครับ ตลาดนัดเด็กครับ
วันนี้น้องคินมาขายอะไรครับ
มาขายเสื้อ
เอามาขายเสื้อเหรอครับ ขายได้ทั้งหมด ขายอะไรครับ
แล้วอารันก็มาขายขนมเค้ก
อ๋อเสื้อขนมเค้กนี่ไง นี่คือร้านน้องคิน ร้านเนาะน้องคินกับน้องคุณนะคะ มาขายเสื้อ
กับอารันด้วย
อาลานมาขายขนมเค้กแล้วก็มีร้านเพื่อนๆเต็มเลยครับ
แล้วก็มีร้านของเล่น
อ่ามีร้านของเล่น มีร้านเสื้อผ้า มีร้านตุ๊กตา มีร้านขนม มีร้านอะไรอีกครับ
มีร้านทีมสไปเดอร์แมน
อ๋อมีร้านขายของเล่นน้องคินขายได้กี่บาทครับห้าร้อยเหรอครับ
เยอะบาท
อ๋อ เยอะบาทเลยเหรอครับ แล้วมี
ก็เยอะบาทนี้
คนมาซื้อของน้องคินเยอะไหมครับ
ของกินเยอะ ของกินเยอะ
นี่เลย
ของอลันเยอะ
พอ.